รวมมือถือชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด ในราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อัปเดตประจำเดือนเมษายน จะมีรุ่นไหนจากแบรนด์ใดบ้างนั้น ก่อนชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารในทีใหม่ๆจาก NaNaTech นะคะ ถึงแม้ว่าชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด นะคะ จะเป็นชิปเซ็ตระดับท็อปที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่เดือนค่ะ แต่สมาร์ทโฟนที่ใช้ชิปเซ็ตรุ่นนี้ก็มีราคาถูกลงเรื่อยๆ ล่าสุดก็เหลือไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะคะ โดยในคลิปนี้จึงเป็นการรวบรวมมือถือชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด ราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ โดยเริ่มต้นกันด้วยโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ Redmi นะคะ กับ Redmi เค สี่สิบ Pro และ Pro Plus ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท Redmi เค สี่สิบ Pro และ เค สี่สิบ Pro Plus นะคะ เป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดกระแสแรงตั้งแต่เปิดตัวเลยทีเดียวค่ะ ด้วยสเปคที่คุ้มและราคาที่ย่อมเยา ซึ่งมีจุดเด่นหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED อี โฟร์ ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ที่มีค่าสว่างสูงสุดถึง หนึ่งพันสามร้อย นิตเลยทีเดียวนะคะ และนอกจากนี้ยังรองรับ Refresh Rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และ Touch Sampling Rate ที่ สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ พร้อมชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด และนอกจากนี้นะคะยังมาพร้อมเทคโนโลยี RAM แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ ค่ะ และ ROM แบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง โดย RAM มีขนาดสูงสุด สิบสอง กิกะไบต์นะคะ และ ROM ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ พร้อมแบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ที่รองรับระบบชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์อีกด้วยค่ะ ซึ่งในด้านของการถ่ายภาพนะคะ Redmi เค สี่สิบ Pro ค่ะ มีชุดกล้องหลัง สาม ตัว ประกอบด้วยกล้องหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล Macro ห้า ล้านพิกเซล ส่วน เค สี่สิบ Pro Plus นะคะ จะมีการอัปเกรดกล้องหลักเป็นเซ็นเซอร์ Samsung เอส เอ็ม ทู ซึ่งมีความละเอียดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลค่ะ โดยมีกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลทั้งสองรุ่น รุ่นที่สองนะคะ โทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ Realme ค่ะ กับ Realme จี ที ห้า จี ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท Realme จี ที ห้า จี นะคะ คือสมาร์ทโฟนชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด ที่มีราคาถูกที่สุดในโลกณขณะนี้ค่ะ ด้วยราคาเริ่มต้นราว หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น โดยมาพร้อมกับคุณสมบัติรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว ซึ่งมีความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus นะคะ และนอกจากนี้ยังรองรับอัตรา Refresh Rate สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และมี Touch Sampling Rate ที่ สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ ค่ะ โดย Realme จี ที ห้า จี นะคะ จะมาพร้อมกับ แรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ สูงสุด สิบสอง กิกะไบต์ และ ROM แบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง สูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะคะ นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อแบบ บลูทูธ ห้าจุดสอง และ Wi-Fi หก อี พร้อมด้วยระบบเสียง Dolby Atmos และแบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ที่รองรับระบบชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์อีกด้วยค่ะ โดยในด้านของการถ่ายภาพนะคะ Realme จี ที ห้า จี จะมีชุดกล้องหลัง สาม ตัว ประกอบไปด้วยกล้องหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล และกล้องมาโคร สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะคะจะมีความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลค่ะ โทรศัพท์มือถือรุ่นสุดท้ายนะคะกับ Xiaomi Mi สิบเอ็ด เอ็กซ์ Pro ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท Xiaomi Mi สิบเอ็ด เอ็กซ์ Pro นะคะ คือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะคะ ถึงแม้จะไม่มีสเปคเต็มๆถูกเปิดเผยออกมาก็ตาม แต่คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้คือรุ่นที่รีแบรนด์มาจาก Redmi เค สี่สิบ Pro Plus นั่นเองค่ะ ซึ่งใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 888 โดยคาดว่าจะวางขายในประเทศอินเดียในราคาที่สูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ส่วนสเปคอื่นๆนั้นน่าจะเหมือนกับ Redmi เค สี่สิบ Pro ทุกประการ และทั้งหมดนี้นะคะ คือโทรศัพท์มือถือที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 888 ในราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะคะ หากมีข่าวสารอัปเดตจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไปค่ะ และหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารในทีใหม่ๆจาก NaNa Tech นะคะ